พี่ๆเขาให้เกียรติเรามากเลยเชิญเรามารับคนเดียววันเนี้ย
แล้วที่ยืนหัวโดเนี่ยไม่ใช่คนหรือไง
มีเพื่อนรับด้วยนะ
นักแสดงยอดเยี่ยมใช่ไหมแห่งปีโอ้ภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
ใช่
ปราณีปราณี
จนถึง 15 มกราคมของปีนี้ค่ะ เวลากว่า 1 เดือนนะคะ ที่เรา
ที่เป็นยางมะตอยที่ออกอุ้มก้อนหินเล็กๆก้อนนี้ไว้
มองหน้าน้องหน่อยค่ะ มองหน้าน้องหน่อย
เธอหวานล้อมให้หลงรัก
นานๆทีจะได้มาออกงานล่างานหลวง
สวัสดีค่ะ เชิญในห้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คิว
เกียรติมากเลยครับ วันนี้มารับรางวัลอะไรฮะ
รางวัลนักแสดงครับ
ชื่อรางวัลอะไรฮะ
ชื่อThailand Box Office X Line Today
อืม
เขามันเป๊ะอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้เคยเจอ
แต่การอะไรเรามารับรางวัลอะไรครับ
เอา Thailand Box Office เลยเรียกรายคดีไง
เอ้ย
อืมคล่อง
อะไร
จำได้จำได้จำได้คล่องมาก
คล่อง
ของอะไรนักแสดงยอดเยี่ยมใช่ไหมแห่งปีโอ้ภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
ใช่
ปราณีปราณี เป็นเกียรติมากนะวันนี้รู้สึกว่าเป็นงานที่พี่ๆเขาให้เกียรติเรามากเลยเชิญเรามารับคนเดียววันเนี้ย
แล้วที่ยืนหัวโดเนี่ยไม่ใช่คนหรือไง
มีเพื่อนรับด้วยนะ
เขาปิดสตูให้พี่คนเดียวเลย
ปิดสตูด้วยใช่คิดว่ามา meeting งานตัวเอง
สวัสดีค่ะ แพรวภัทรนันท์นะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับนะคะทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่สตูดิโอของ Telo Performance นะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์สุดประทับใจแห่งปี 2023 นะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะเกิดขึ้นมาได้เพราะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Thailand Box Office และ Line Today นั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ นี่เป็นรางวัลที่เกิดจากรางวัลมหาชนโดยแท้จริงเลยค่ะ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าตั้งแต่ 15 ธันวาคมของปีที่แล้ว จนถึง 15 มกราคมของปีนี้ค่ะ เวลากว่า 1 เดือนนะคะ
นิ่งๆ
ที่เราได้มีการเปิดให้ด้อมทุกด้อมเนี่ยได้ส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจกระหน่ำโหวตกันเข้ามาแล้ววันนี้เราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะผู้ชนะของเราอยู่ข้างๆแพรวตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นขอต้อนรับนะคะ คุณนุ๊กธนดลสิริแววค่ะ ผู้ชนะจากรางวัลนักแสดงแห่งปีของเรานะคะ จากภาพยนตร์เรื่องปาณีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แบลครับแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นอยากทราบความรู้สึกก่อนเลยวันนี้ตื่นเต้นไหมมาแบบฉายเดี่ยวเลย แล้วก็มีเหล่าแฟนคลับมาส่งกำลังใจให้แบบชิดติดขอบขนาดนี้เลยค่ะ
ตื่นเต้นในทุกๆงานที่ได้มาแบบนี้เพราะว่าส่วนมากทุกคนอาจจะเห็นในตัวนุ๊กแล้วก็อาจจะเห็นในตัวปายไปขึ้นคอนเสิร์ตมากกว่าเพราะพวกเราเป็นนักร้องขึ้นคอนเสิร์ตตอนกลางคืนมากกว่าส่วนมากในเวลาเนี้ยเราจะเป็นเวลาพักผ่อนมากกว่าแล้วก็ตอนเย็นก็ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งแบบนี้รู้สึกว่าเป็นเขินๆเป็นไม่รู้ว่าหล่อแล้วหรือยังหล่อแล้วหรือยัง
Oh my
มีเสียงกระซิบมาข้างๆก็บอกว่าหล่อมากแล้วหล่อแล้ว
หล่อแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะคำถามแรกวันนี้เลยอยากทราบว่าตอนนี้เราได้เป็นศิลปินและนักแสดงคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม อันนี้คือรางวัลแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจากเพจของเราที่มีคนโหวตกันเข้ามา
โอ้โห ก่อนอื่นรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่ได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้รางวัลนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็นุ๊กได้ครอบครองรางวัลนี้แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยถ้าไม่มีพี่ๆ FC ที่มาช่วยโหวตเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่ารางวัลนี้มันไม่ได้มาจากนุ๊ก 100% คือมันมาจากความรักพลังรัก จากพี่ๆ FC ทุกคนช่วยกันโหวตมาในระยะเวลา1 เดือนใช่ไหมฮะก็เป็นเกียรติและดีใจมาก
อย่างในปีที่แล้ว 2022 ภาพยนตร์เรื่องเพื่อน
ครับ
ที่คุณนุ๊กได้ร่วมแสดงกับคุณปายก็ได้รับรางวัลจากเพจของเราเช่นเดียวกันมาในปีนี้กับภาพยนตร์เรื่องปานีตัวละครที่คุณนุ๊กได้รับเนี่ยก็คือจเด็ดใช่ไหมคะอยากทราบถึงบทบาท
ครับ จะเด็ดใช่ครับ
character ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง
ครับ จะเด็ดเนี่ยจะเป็น character ที่เป็นผู้ชายบ้านๆ
ค่ะ
ผู้ชายบ้านๆแล้วก็เป็นผู้ชายที่หนึ่งคือเด็ดเดี่ยวอันนี้พูดในมุมดีก่อนนะและมุมไม่ดีก็มีเหมือนกันผู้ชายคนนี้คือในตัวพระเอกจะมีทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นมุมดีมุมไม่ดีมุมเสเพมุมเป็นคนที่รักจริงรักเดียวอะไรเงี้ยใช่ครับ มันมีทุกรสจริงๆในตัวพระเอกแต่ว่ามุมที่เด่นๆเลยก็จะมีมุมบ้านๆนี่แหละเป็นผู้ชายที่ติดดินผู้ชายบ้านๆจิโกในยุค 90 นะพี่ชื่นชอบในการแต่งตัวของพวกโจเหวินฟ้าอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่คือทางโจเหวินฟ้าเขาในประเทศเขาอ่ะเขาอาจจะมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวใช่ไหมล่ะเขาก็เลยใส่เสื้อคลุมหนาๆอะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวเจเด็ดด้วยความที่มันเป็นเด็กบ้านนอกเด็ดเดี่ยว
อ่า ค่ะ
คือมันชอบมันก็จะชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็จะชอบก็จะใส่ชุดตามเขาใช่ครับแล้วก็เป็นคนที่สุดในที่นี้คือสุดทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องดีก็คือเป็นเด็กผู้ชายที่
ดีก็ดีเลย
ดีก็ดีเลย
ร้ายก็หายใจหายเลย
ร้ายก็ร้ายเลย
อ่า
เสเพก็เสเพไปเลย
ค่ะ คว้าคะแนนได้ถึง 61,598 คะแนน เยอะมากนะคะคุณนุ๊กเรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่มาจากขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริง
คนใจไม่ยก
ขวัญใจแม่ยกที่นั่งโหส่งกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าโอกาสนี้
ครับ
จะเป็นใครที่ขึ้นมามอบรางวัลนี้ไปไม่ได้ค่ะ นอกจากจะเป็นตัวแทนแฟนคลับของคุณนุ๊กเอง
โอ้มีตัวแทนมามอบให้นุ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวจะมีตัวแทนแฟนคลับนะคะ มามอบรางวัลให้กับคุณนุ๊กถึงตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นได้เวลาแล้วล่ะค่ะที่เราจะมามอบรางวัลสุดพิเศษนี้ให้กับคุณนุ๊กธนดลสิริแววนะคะ
ครับ ครับพี่ครับ
เดี๋ยวเชิญทางนี้ครับเชิญ
เชิญตรงนี้เลยค่ะ
ทางนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ตัวแทนแฟนคลับนะคะ ช่วยบอกความในใจถึงคุณนุ๊กสักนิดนึงว่า เอ๊ะ เรามีอะไรอยากจะกล่าวถึงคนที่เรารัก คนที่เราเชียร์มาตลอด
ก็ <laughs> ยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องนะคะ รางวัลนักแสดงแห่งปีจาก Thailand Box Office X Line Today นะคะ พี่ๆแฟนคลับทุกคนพร้อมสนับสนุนนุกทุกช่องทาง <laughs> ก็เป็นแรง support ทุกๆอย่างให้น้อง ประสบความสำเร็จในทุกก้าวเดินค่ะ ก็รักนุกค่ะ
ปรบมือครับทุกคนครับ
ปรบมือ
น้อยนะที่จะเห็นเขาพูดเขาไม่ค่อยพูดนะ
พูดมาจากความรักจริงๆที่มีต่อคุณนุ๊กนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต่อไปแฟนคลับพูดแล้ว อยากให้คุณนุ๊กกล่าวอะไรถึงแฟนคลับทุกๆท่านที่มาส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจจนทำให้เราคว้ารางวัลนี้ไปได้หน่อย
ครับ นี่มีอยู่เรียวมากเลย ก็คำนี้มันอาจจะเป็นคำที่นุ๊กเคยพูดบ่อยมากๆแล้วเพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ออกจากใจแล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะฮะมันก็เลยจะเหมือนเดิมในทุกครั้งที่นุ๊กพูดก็จะขอบคุณพี่ๆ FC มากๆทั้งอยู่ในสตูในวันนี้ทุกๆคนและก็ที่กำลังนั่งดูณตอนนี้อยู่ที่มีความรักมีความเอ็นดูแล้วก็ผลักดันนุ๊กธนดลมาโดยตลอดตั้งแต่วันแรกที่ เหมือนกับเด็กที่เดินเตาะแตะเตาะแตะจนถึงวันนี้ก็โตขึ้นมามากๆแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจขอบคุณแรงผลักดันขอบคุณที่คอย support ขอบคุณที่เป็นยางมะตอยที่โอบอุ้มก้อนหินเล็กๆก้อนนี้ไว้ที่ไม่ให้แม้แต่รถ10 ล้อจะเหยียบกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะกระจายไปไหนเพราะว่ายางมะตอยเหนียวมากๆเลยแล้วก็ยังเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตนุกครอบครัวนุกทั้งปายด้วยครอบครัวปายด้วยทำให้ชีวิตพวกเรามันมีทุกๆอย่างมีความสุขก็ในชีวิตนี้นุกไม่รู้ว่านุกจะมีปรากฏการณ์แบบนี้อีกไหมนุกจะมีคนมารักแบบนี้อีกไหมหรือจะมีคนมารักแบบนี้อีกตอนไหนหรือต้องรอชาติหน้าเลยอะไรเงี้ยนุกก็ไม่รู้แต่ว่านุกก็มีความยินดีและดีใจมากๆที่นุกเกิดมาแล้วก็ได้เกิดมาให้ทุกคนรักได้เกิดมาเป็นหัวใจของทุกคนนั่นแหละก็ขอบคุณมากๆครับนุกสัญญาว่ารางวัลทุกๆรางวัลที่ทุกคนผลักดันให้นุกได้นุกสัญญาว่าสักวันหนึ่งนุกจะทำให้พี่ๆภูมิใจก็คือจะทำให้ทุกคนไม่ใช่แค่ FC เราไม่ใช่แค่แฟนคลับเราคน ทางนอกๆที่เขายังไม่รู้จักเราในตอนนี้ต่อไปนุกจะทำให้เขารู้จักในนามผลงานของนุ๊กธนดลได้ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะ คือความในใจของคุณนุ๊กธนดลที่มีต่อแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห ซึ้งจับใจจริงๆ นั้นโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณตัวแทนแฟนคลับทั้ง3ท่านนะคะ ที่ขึ้นมามอบรางวัลนี้ให้กับคุณนุ๊กธนดลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญไปพักผ่อนด้านข้างก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ พักผ่อนกันนะจ๊ะไปไหมพักผ่อนกันจ๊ะพักผ่อนกันนะจ๊ะ
แล้วค่ะคุณนุ๊กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ที่แรกตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วครับเพราะว่าได้ถือรางวัลแล้ว
อืม
แต่ต้องบอกพี่ไว้ว่าต่อจากนี้อาจจะพูดไม่หยุดนะฮะ
เครื่องติดแล้ว
เครื่องติดแล้ว
ค่ะดีใจสุดๆซึ่งวันนี้
ดีใจครับดีใจปลื้มใจมากๆครับ
เสียดายมากจริงๆสุดท้ายละอยากจะให้คุณนุ๊กค่ะช่วยฝากผลงานสักเล็กน้อยหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างแล้วสามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ได้เลยครับคู่เยอะเยอะมากๆครับถ้าจะฝากผลงานตอนนี้เอาเป็นเพลงที่เพิ่งจะปล่อยไป
ค่ะ
ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับเป็นเพลงที่มีชื่อว่าให้เขาพาหยานี่ นะครับเป็นเพลงช้าๆตอนนี้เป็นไวรัลใน TikTok ด้วย แล้วก็ ยอดวิวใน YouTube ในช่องนุ๊กก็น่าจะประมาณ 500,000 ละนะครับก็เดินทางมาเรื่อยๆแล้วก็มีเพลงที่กำลังจะปล่อยวันที่
ค่ะ อืม
14 กุมภาพันธ์ด้วย
อ๋อวันวาเลนไท
ใช่ครับปล่อยวันวาเลนไทน์เลย
น์ ใบ้ได้ไหมคะคือเพลงอะไร
ฮักเจ้าแห่ง
อ่า
มักเจ้าแห่งมักเจ้าแห่ง
อ่ามักเจ้าแฮง
ชอบพูดชื่อเพลงตัวเองตลอดเลยก็เป็น MV น่ารักน่ารักในวันแห่งความรักอะไรเงี้ย
อืม
เป็นเพลงที่ไม่ช้าไม่อกหักเป็นเพลงที่แบบก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าโรงให้ทุกคนได้รับชมภาพยนตร์ป่าชดะครับได้ร่วมแสดงกับพี่เบิ้ลปทุมราชแล้วก็พี่ก้องวิไลด้วยแล้วก็รวมถึงนุ๊กด้วย3คนแล้วก็มีปลายๆด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นนะคะผลงานแน่นขนาดนี้อย่าลืมไปติดตามนะคะผลงานของคุณนุ๊กธนดลทุกช่องทางเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ พี่ผมลืมฝาก
<laughs> ว่าไง
ผมลืมฝากครับฝาก เฟซบุ๊กด้วยนะครับนุ๊กธนดลครับเป็นภาษาไทยครับแล้วก็
ค่ะ
IG ครับ nook.thanadon ครับแล้วก็ช่อง YouTube เป็นช่องคอนเทนต์นุ๊กจะมี2ช่องคือช่องคอนเทนต์แล้วก็ช่องลงเพลงช่องคอนเทนต์ของนุ๊กก็คือธนดลฟรีสไตล์
ค่ะ อืม
Channel เฮ้ยไม่ใช่ธนดล
ค่ะ
Channel อันนั้นมันชื่อเก่า
มีหลายช่องทางเกิน
ใช่ครับต้องฝากให้หมดครับว่าได้มานี่แหละเอาให้คุ้มครับ
<laughs> ค่ะ
ช่องคอนเทนต์จะเป็นธนดล Channel
ค่ะ
แล้วก็ช่องเพลงจะเป็น TND Rich อะไรนะOfficial ใช่ครับ TND Rich Official อันนี้คือช่องเพลง
ค่ะ
เพลงจะปล่อยละ
ใช่ครับ
น่าจะแบบว่าเป็นกระแสกระหึ่มกันเลยทีเดียว
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับ
คิดว่า 100% เป็นแน่นอน เพราะว่าฐานแฟนคลับเยอะแยะอยู่ค่ะ
ครับวาดฝันไว้ก่อนเนาะอยากจะให้ feedback ออกมาดีอยากจะให้ ยอดวิวคนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มองหน้าน้องหน่อยค่ะมองหน้าน้อง
เธอหวานล้อม ให้หลงรัก
โอเคขอบคุณค่ะ
กั้นหายใจจนเหนื่อย
ใช่ไหมเพราะว่าปีนี้มีเรื่องป่าชาดาใช่ไหมคะ
โอ้โหนะครับ อันนี้หน้าม้าผมครับ
ขออนุญาตนิดนึงก็คือแฟนคลับเนี้ยเป็นกลุ่มเดียวเลยเนาะที่โหวตมาแล้วคะแนนไม่ตกไม่ลงเลยตลอด1 เดือนมาขึ้นนำมาตลอดต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะ
ฝากเอ็นดูน้องนุ๊กด้วยนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ เอ็นดูมาตลอดทุกปีนะจริงๆปีที่แล้วก็เรื่องเพื่อน
เพื่อนไงเพื่อนก็ได้
เพื่อนก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะงานไม่ใหญ่แบบนี้เดี๋ยวปีหน้าเราจะลองดูว่าอาจจะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้นะครับ ถ้าเพชรทำอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ
หน้าม้าพูดดีมาก
อันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนคลับทุกคนนะคะ
โอ้ยครับ
จากพี่ๆทุกคน
พี่ๆทุกคนเนาะเป็นกำลังใจในวันนี้นะซึ่ง ถ้าพี่ๆไม่มาวันนี้มันก็จะเป็นวันที่รับรางวัลแบบรับจบข้างในเนาะจบแล้วก็กลับเลยมันก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากเนาะ แต่วันนี้ทุกคนทำให้มันมีความพิเศษแล้วก็พี่เพชรก็ได้ชื่นชมด้วย ก็น่ารักจริงๆนะนุ๊กก็อยากจะขอบคุณอีกหนึ่งรอบ จากที่นุ๊กสัมผัสพี่มากี่ปีแล้ว5 ปีแล้ว5 ปีแล้วก็ขอบคุณมากๆขนาดนุ๊กกับปายแบบปายรับอีกที่หนึ่งนุ๊กรับอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนก็ให้ความน่ารักแบ่งๆกันไปหนึ่งพี่คนนั้นเขาก็เห็นไหมมันมานั่งหลับเขายังมานั่ง ให้กำลังใจเราเลยอะไร
น่ารักไง
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆก็ ขอบคุณที่ให้อนุญาตให้นุ๊กเป็นหัวใจดวงน้อยๆให้กับพี่ๆนั้น
กลับบ้านไม่ถูกแล้วนุก กลับบ้านไม่ถูก ไม่ใช่นุก เหมือนทางกลับบ้านจะอยู่โนนศิลายังไง
เหรอ
มีเงินเท่าไหร่ควักออกมาเลย
อ่ะเอาออกมาเอาออกมา ขอบคุณขอบคุณมากมาก มากๆเลยนะครับ ใจครับ
หล่อมากเลยครับรักนะคะรักนะ หันมาหน่อยรักนะคะ
จ้า
อย่าเพิ่งแปลงร่างนะลูก
ทำไม
เดี๋ยวจะสวยเดี๋ยวจะสวยอย่าสวยนะ
ไม่ นักข่าวเยอะครับเพราะว่าถ้าเราหลุดไปนิดนึงเดี๋ยวจบเลยเดี๋ยวเอาลงเลย
ไหนแมนแมนดิแมนแมนดิคนโก้ดิแมนแมนนี่แมนแมน
ขอบคุณนะขอบคุณมาก
หล่อๆเข้มๆ
อันนี้อะไรเนี่ยนะยินดีกับรางวัลนี้ด้วยนะครับคุณเก่งนักแสดงแห่งปีจากนุ๊กธนดล แฟนคลับ ครับ เอาปรบมือแต่แม่ ไอ้ปรบมือมัน บอกอีก
พูดได้อีกพูดได้อีกพูดได้เรื่อยๆเลยพูดได้อีกพูดอีกพูดอีกพูดอีก
จบมาบานะพอจบนะ
พูดได้อีกพูดได้เลย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันด้วยดิ
ได้อ่ะงั้นนุ๊กนั่งตรงนี้
มาด้วย
งั้นนุ๊กนั่งตรงนี้ เดี๋ยวงั้นขออีกรูปนึงนะคะนุ๊กนั่งตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่งใจก็ได้นะนุ๊กมาค่ะ
โอเคพร้อมนะ ครับ1 2 3เย้ เอาหัวใจมาหน่อยเลย
1 2 3
เย้
ใจ
ให้เขาเป็นคนพา ยังให้เขาเป็นคนพา ไป จะไปได้ไกล คงก็คือจะ คนนี้ มาได้ครึ่งทางมาส่งเจ้าได้สักนี้ เบิดแห้งเบิดแล้วอี ขอให้เจ้าโชคดี ให้ของพาเจ้าไปเด้อ
เนี่ยเพลงเขาดังจริงๆ เพลงเขาดังจริงๆเขาร้องได้นะ
เขาบอกว่าเราเป็นหน้าม้าเราก็หน้าม้า
ครับ ก็แตกด้วยครับ เพื่อน อะไรนะ หน้าม้าเสียงแรงเกินไปป่ะ อะไรนะ พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่ ฟังเขาบอกก่อนดิ
ยินดีด้วยนะ
เอาใหม่เพื่อน เอาใหม่สิ
ยินดี ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลนักแสดงแห่งปีนะครับผมวันนี้ไปไม่ทันเลย
เอา
เอาชูรางวัลด้วยชูรางวัลด้วย บอกหน้าม้าคิดได้
หนึ่งสองสาม มึงถอดหมวกดูเพื่อน มันบลอ
องค์หญิง
แม่หนกว่าองค์หญิง แม่หนกว่าคุณเป็นองค์หญิง
จัดการบำรุงก่อนครับ
สวยหรือหล่อ เขาบอกว่ามึงสวย
มาทางนี้หน่อยนุ๊ก สวยมากสวยมากสวยมากค่ะหล่อมาก สวยมาก
ถามใหม่สวยหรือหล่อ ไม่เกี่ยวนะเขาบอก
ขอรูปคู่หน่อยขอรูปคู่หน่อยเอาไปเอาไปไปเอาขอรูปคู่
ยังไงยังไง เมื่อกี้ใครวะ
นี่ไหนอะ
เอาไปเลยไม่อยากคุยกับเมียออฟ
ขอรูปคู่หน่อยรูปคู่หน่อย
เอ้ายิ้มยิ้มหน่อยยิ้มดีๆเพื่อนยิ้มดีๆยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อสวย เอาดีๆเอาดีๆ เอาเดี๋ยวเอาด้านนี้ก่อนแล้วกัน ยิ้ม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  เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน
ขยับเข้าไปอีกลูกขยับเข้าไปอีกติดหน้าหน่อยเอาติดหน้าหน่อยเอาสั่งเอาสั่ง
อ๋อ
มายิ้มสวย
หมายมึงยิ้มดีๆยิ้ม
ไปไปจุ๊บฮาร์ดหน่อย
นักข่าวนักข่าวยิ้มยิ้มยิ้มไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอย่าพูดอย่าพูด
ไป เลยหมุนหมุนหมุนค่ะหมุนค่ะ
เอาช่องหนึ่งเนี่ยเอา
ไปไปไป สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
แม่นมแม่นม
แม่นมแม่นมแม่นมจักไผ่แน่หรอก ยิ้มยิ้มยิ้ม
หันมาทางแอคปั่นหน่อยแล้วหันมาแอคปั่น
ไปทำแบบนี้ไปทำแบบนี้หล่อหรือสวย ผมว่ามึงสวยอีกแล้ว
สวยมาก สวยมาก สวยมากป้ายสวยมาก
ขอบคุณมากนะครับที่มาในวันนี้ครับ
สวยที่สุดสวย
สวย
แม่จะลบหลัง
ไม่น้องผมพูดนะเมื่อกี้
ทางนี้ด้วย
นะถือว่าทุกคนเป็นตัวแทนคุณด้วยก็แล้วกัน ก็ขอบคุณมาก
ทีแรกผมว่าจะกลับแล้วแต่ผมกลับไม่ทัน
บอกว่าเสียยังไม่เอา แล้วบอกเมื่อคืนเราก็บอกกันว่า เมื่อคืนเราก็พูดอยู่นะไม่ใช่เราไม่พูดนะ เบิ่งมันยิ้มที่ล่ะเอา
มาฝั่งนี้ด้วยไม่เห็น
เมื่อคืนเราก็บอกนะว่าเราจะรีบกลับไปเพื่อที่จะไป รับรางวัลคุณไม่กลับเหรอ แล้วเขาพูดว่าไง
ตื่นสายครับ
อ๋อพี่เบสตื่นสายพี่เบสตื่นสายนะทุกคนนะ
จัดการเบสเลย
เอาแต่พี่เบสเมียออฟอีกคนหนึ่งจัดการพี่เลย
คนไหน
ทำไมยะทำไมยะ
คิดถึงออฟอยู่
เราอย่าไปยุ่งกับเรื่องครอบครัวพวกนี้เลย ไป ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนขอบคุณมากๆเลยรางวัลนี้ก็ขอบคุณ ไปด้วย เพราะว่าอย่าลืมนะภาพยนตร์ปานีเนี่ย ไป ลงมาเขียน storyboard นะที่แรก5 ปีผ่านไปเนาะ จนได้เป็นนักร้องยังไม่เสร็จอีก ไปยิ้มแบบนี้หล่อหรือสวย บ๊ายบายบ๊ายบาย ทุกคนต่อแถวจะไปถึงรถเดี๋ยวนุ๊กเดินจับมือไปอย่างนี้นะ ต่อแถวไปถึงรถเลยขอบคุณพี่คิวด้วยนะขอบคุณพี่คิวด้วยอันดับแรกที่มาถ่ายให้นุ๊กไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวหรืองานคู่บางครั้งเนาะ
แล้วก็งานรับรางวัลนี้
เนี่ยอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติสำหรับนุ๊กอีกหนึ่งรางวัลเลยนะครับทุกๆรางวัลแหละมันมีค่าสำหรับนุ๊กมากๆเลยเดี๋ยวนุ๊กจะไปตั้งไว้อยู่บ้านแต่ละรางวัลเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวให้พี่คิวไปถ่ายนะรางวัลที่พี่คิวเคยถ่ายงานมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปเปิดบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้เดี๋ยวจะไปบอกลาพี่ๆนักข่าวทุกคน ที่ให้โอกาสเราได้มานี่แล้วก็แปะเดินแปะมือกับพี่ๆ FC เงี้ย
แต่จนขึ้นรถเลยนะ
ขึ้นรถเลย ไป บอกลาพี่ๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ครับขอบคุณมากๆเลยครับเจอกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวไปงานต่อครับงานเตะบอล ไปเตะบอล ครับผมครับผมเช่นกันครับผมครับบ้านกันดีกว่า ไปแล้วบ๊ายบาย
รถอยู่นี่ บอกรถสิ
เอามือตั้งไว้อย่างนี้เอามือตั้งไว้อย่างนี้เอามือตั้งไว้ดีๆ
เอา จะแตะ
ครับขอบคุณครับรักทุกคนนะครับขอบคุณที่มา
ไหนล่ะ